มารีวิวรถพี่เบสนะครับรถ Fatboy นะฮะดูแล้วแปลกตามากๆแต่รถสีขาวสวยมากเลยเนาะ
ใช่ มันเนียนมากเลยนะเป็นตัว
อุ้ย
limited
หายากนะพี่
ขาวมุกโคตรเฉี่ยวอ่ะ
เฉียวไหม
เฉี่ยวมาก
สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปที่ Sector พระราม 9 นั้นกันนะครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วเรามากับพี่อีก2คันนะฮะคือพี่กวางกับพี่เบสนะครับมา Fatboy แล้วผมก็ขับรถไกลแล้วก็ MV Agusta นี่พี่กวางอะ MV Agusta
ฮาเล่ตามไม่ทันนะครับ โดยคันนู้นอ่ะ
อ๋อเล่ตามไม่ทัน <laughs> นี่ MV Agusta ปึ๊บ ฮาเล่ Fatboy โบกมือ bye bye
เครื่องมันแรงจริง
คือมันแรงทำดำทั้งคันนะเดี๋ยวค่อยไปรีวิวกันอีกทีหนึ่งนะฮะที่ Sector พระราม 9 ครับผม
Now my wheels in motion and my windows open with the wind blowing in my hair. I'm driving down the highway, gonna do this my way. I can feel it in the air. Here I go. Turning up the stereo in a place I didn't know till now. In a different part of town, I see new colors as the sun goes down.
นี่รถผมรถสไกล
Fatboy นี่หล่อจริง หล่อมาก
รอ
พี่เพชรก็หล่อครับ
โอ้ยขอบคุณครับนี่ครับพี่โหน่งรอนี่ฮะรอครับรอครับผม รอสอง <laughs> อันนี้พี่โหน่งนะครับ
ครับผม
ที่จะไปร่วมทริปเหนือกับเราทริปน่าน
โช้คอันนี้เป็นโช้คไฟฟ้าปะ
ไม่ได้ไฟฟ้าครับเป็นโช้ครีเจน
อ๋อแต่ว่าเป็นแก๊สกระบอกแยกอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนโอลินนะครับ
แล้วมันดีขึ้นไหมครับพี่เพชรครับ
ดีขึ้นนะคือถ้าเกิดโช้คเดิมเนี่ยถามว่ามันนุ่มไหมมันก็นุ่มแต่เวลาเราสาดโค้งหรือว่าอะไรเงี้ยมันย้วยแล้วมันทำให้เราเหวออ่ะ
ปั๊ม อ๋อ
ผมเปลี่ยนมาต้นที่2นะต้นแรกแบรนด์ Racing Boss รู้สึกว่ามันซิ่งไปเวลาคนซ้อนมันปักปักปัก
ครับ อ๋อกระแทกเยอะไป
กระแทกเยอะตอนนี้เขาบอกว่าจบกว่าอ่ะก็เลยลองดูมันก็จบจริง <laughs> คือเราจะมารีวิวรถพี่เบสนะครับรถ Fatboy นะฮะซึ่งดูแล้วแปลกตามากๆเดี๋ยวให้พี่เบสเขามาพูดกันว่ารถ Fatboy ของเขาไปทำอะไรมาบ้างนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเขาทำดัง ทำดำทั้งคันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูปกติตรงนี้มันจะเป็นแบบสีโครมนะ แต่เขาไปทำดำหมดเลยนะเผินๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรนะ ดูภายนอกแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรนะ แต่บอกเลยว่า มีเยอะครับ เดี๋ยวผมไปหลอกล่อพี่เบสก่อนให้พี่เบสมารีวิวให้นะ นี่ครับหลอกล่อพี่เบสมาได้ครับ เดี๋ยวให้พี่เบสมารีวิวเจ้า Fatboy เอาไมค์ไป
หลักๆยังครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมยังครับ
ชื่อเบสนะครับ ก็เป็นแฟนคลับเบอร์หนึ่งของ MotorGo ครับ อะไรนะบรรลัยยนต์ <laughs> จริงๆ รถคันนี้ก็ หลักๆเลยคือดำทำดำทั้งคัน ดำด้านตัดดำเงา ส่วนใหญ่เครื่องเนี่ยจะเป็นดำด้านหมดเลยครับ แต่ว่าถ้าถังอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นดำเงา บางคนท้ายเปลี่ยนให้มันดูจัดทรงมันดูโอเคขึ้นแฮนด์เปลี่ยนแฮนด์ถ้าจำไม่ผิดจะชื่อแดกนะ เดิมจะอาจจะไม่สูงเท่านี้เนาะอันนี้อาจจะสูงขึ้นมาหน่อยฮาเล่มันขอสูงหน่อยอ่ะมันแบบว่ามันดี แล้วก็จะมีด้านนี้ก็มีกันล้มแล้วก็ กรองนะครับ skimming นะครับ ท่อเป็น Vance and Hines นะครับ
ไอ้บางคนท้ายนี่คือเขาเรียกว่าแบรนด์อะไรนะพี่
Lix ใช่ครับ สุดท้ายก็คือไป up stage 2มา cam 475 นะครับ
พี่ลองอธิบายหน่อยว่า 475 กับ 465 ต่างกันยังไงครับ
เท่าที่ผมฟังมาเนี่ย 465 คือมันจะได้ torque ช่วงต้นนะครับ มันจะรอบจัดช่วงต้นนะครับ 475 เนี่ยก็คือจะได้เหมือนเขาเรียกว่า cam power เนาะ มันก็แรงปลาย
ครับ
มันจะมาอะไรประมาณนี้แต่ผมชอบที่เสียง
อ๋อ
นะครับ เสียงมันจะหอบๆหน่อยเราเลยชอบ แต่เวลาออกจากบ้านก็อาจจะโดนด่าหน่อยเสียงดัง
อะไรคือ inspiration ของพี่ที่ไปดูมาจากไหนอะไรยังไง
IG ชิบูย่ากาลาดพูดได้ไหม <laughs> คือเราชื่นชอบการแต่งของเขานะครับ ส่วนตัวเป็นคนชอบสีดำอยู่แล้ว พอสีดำปุ๊บมันก็ดูหล่อขึ้นเลย ก็จะหอบๆประมาณนี้
หอบๆเลย อันนี้หอบๆเลยนะครับเพื่อนๆ ดูหอบๆเลย ดูดิ ท่อสั้นๆหอบๆนะครับ โอ้สุดยอด ยอด โอเคขอบคุณครับพี่เบสหลอกล่อสำเร็จนะฮะนี่คือการรีวิวแบบเรียวๆเลยนะฮะไม่ต้องมีโปรโมชั่นอะไรเยอะแยะนะครับนี่จะมีหลาย แบรนด์เลยมี Royal Enfield มียาง Continental มี Ducati ด้วย นะคะแล้วก็ Harley คือมาให้ test ride กันนี่สวัสดีครับสวัสดีครับเอารถมาให้ test ride เหรอ
สองรุ่น
สองรุ่น Sportster กับอันนี้ใช่ไหมแทน
ใช่ค่ะ
มี Husqvarna แล้วก็ KTM ตัวเล็กตัวกลางก็มาตัว 790 นะครับ วันนี้ผมพาพี่ๆมาดูอะไรสวยๆงามๆใช่ไหม
รถทุกคันสวยหมดเลยครับ ใช่รถทุกคันสวยมากเลยนานๆเขาโอก็จะออกมาทีไม่ค่อยได้ออกมา
แต่รถสีขาวสวยมากเลยเนาะ
ใช่มันเนียนมากเลยนะเป็นตัว
อุ้ย
limited
หายากนะพี่
ขาวมุกโคตรเฉี่ยวอ่ะ
เฉียวไหม
เฉี่ยวมาก
ผมว่าเฉียวทุกคันนะ
เออสุดอ่ะไม่คิดเลยนะครับว่าเพชรจะพาผมมาได้แบบนี้
นี่เรามาดูรถใช่ไหม
ใช่ดูรถครับผม ขาวมุก
ดูรถนะครับเพื่อนๆรถนะครับ มาเจอกับพี่บอยอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ให้พี่บอยมาเล่าดีกว่าว่าทำไมพี่ถึงจัดงานนี้แล้วมันมีอะไรที่พิเศษบ้างพี่
ก็ไม่มีอะไรพิเศษก็คือแค่พวกเรามาปาร์ตี้กันมารู้จักกัน ก็เมื่อเช้าเนี่ยก็มันมีการ test drive ทดสอบรถกัน เดี๋ยวพี่พาเดินดู
ก่อนไปอ่ะผมอยากดูแบบ รถสีขาวข้างหลังมากเลยอ่ะพี่
รถสีขาวข้างหลัง
ใช่อยากรู้ว่าแต่ละคันรุ่นอะไรบ้างอะไร
เดี๋ยวเราพามาดูรถสีขาว อันนี้เป็นรถสีขาวนะครับรถสีขาวนี่มีหลายรุ่นรุ่นสูง
รถสีขาว <laughs> รุ่นสูง
สูงมาก น้องๆหลายคนนะครับ ก็วันนี้เข้ามาช่วยงานนะครับ วันนี้น้องๆก็จะอยู่ในงานตลอดนะครับ
มาจากไหนกันนะมาจากไหนกัน
มาจากไหนกันมาจากไหนกัน
มาจากไหนกันครับ
ก็ไม่ยอมไปอ่ะ
ตากล้องไม่ยอมไปไปได้แล้วไปเขาไล่ขนาดนี้ไป
ตากล้องมานี้ อันนี้ก็กลุ่มพี่ๆ Metal Knight นะครับ
พี่หนุ่ยเมทัลไนท์ ครับ
Metal Knight นะครับ กลุ่ม Metal Knight จริงๆอ่ะในวันธรรมดาก็ร้านเปิดทุกวันนะครับ
ประธาน เมทัลไนท์
ก็คือ 11:30 นจนถึง 4 ทุ่มเปิดทุกวันก็คือมีทั้งล้างรถ มีทั้ง service มีทั้งอาหาร แล้วก็เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างในบรรยากาศข้างในก็ได้ มีดนตรี
มีดนตรีด้วย
นี่มีดนตรี
ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> ผมไซอิ๋วภาคพิสดารนะครับ Sector 11 Club ก็เป็นคลับสำหรับคนรัก 2 ล้อโดยเฉพาะ คืองานนี้เป็นงานคลายล็อก 2 นะครับคลายล็อก 1 เราจัดไปแล้วธีมก็คือ 2 ล้อ 2 ล็อก 2 ล้อคือเพื่อนกันหมด เราไม่ได้แบ่งแยกว่ารถอะไรโมเดลไหน พบกันได้ที่ Sector 11 Club ศูนย์รวมคนรัก 2 ล้อ และก็ Sumo Bike Wash by Sector 11 ขอบคุณมากครับ
Yeah, I'm shining bright, got me feeling like I'm next up. Feeling like I'm Curry, how I'm ballin' on the West Wall. If you told me back then, who I never would've guessed. Ay, on my way to that show, told 'em pipe down, I don't need no hoes. I've been out with my bros, even back then I knew I grow.